ช่วงที่ผ่านมานะคะเราได้รู้จักกับเทรนด์ของ Quiet Luxury ไปแล้วนะคะแต่มาถึงตอนนี้ค่ะก็จะเป็นเวลาของสิ่งที่เรียกว่า Luxury Shaming นะคะเทรนด์นี้คืออะไรเรามาฟังกันค่ะที่ผ่านมานะคะเราเคยได้ยินคำว่า Quiet Luxury นะคะคือการซื้อของดีมีคุณภาพนะคะอาจจะเป็นของแบรนด์เนมนี่แหละแต่ว่าเป็นแบรนด์เนมที่ไม่ตะโกนนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะด้วยสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันก็เลยไปทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Luxury Shaming ซึ่งเทรนด์นี้เนี่ยก็คือคนรวยคนมีกำลังซื้อนะคะเขาอะจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะใช้ของแบรนด์เนมเพราะว่ากลัวจะโดนนินทาหรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาเนี่ยอวดรวยคนรวยหลายคนคนมีเงินหลายคนเนี่ยจะเริ่มหันมาใช้สิ่งที่มันดูเรียบง่ายนะคะแล้วก็ดูไม่โก้หรูมากนักเพื่อจะให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมกำลังเผชิญอยู่เทรนด์นี้เห็นได้ชัดมากๆก็คือในประเทศจีนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจีนเองเนี่ยเทรนด์ของ Luxury Shaming เนี่ย adopt มาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็น่าจะยัง go on ต่อไปนะคะถึงแม้ว่าในภาพรวมตลาดแบรนด์หรูทั่วโลกอาจจะไม่ได้หดตัวนะคือโตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเทรนด์นี้อาจจะยังคงมีอยู่ในหลายๆประเทศนะคะซึ่งก็ต้องมาดูว่าในประเทศไทยจะมีเทรนด์เช่นนั้นหรือไม่แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรกับเทรนด์ของ Luxury Shaming นะคะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันกับพวกเราได้ทุกๆช่องทางค่ะ